ทุกคนวันนี้นะครูจุ๋มนะ พานักศึกษามาเที่ยวบ้านนาคูหา จังหวัดแพร่จ้าหลายคนอาจจะยังไม่เคยมานะ ที่นี่คือบ่อเตาค่ะ แหล่งโอโซนแห่งประเทศไทย จังหวัดแพร่มีที่เดียวนะ นั่นก็คือบ้านนาคูหา เป็นแหล่งเตาน้ำจืดหรือสาหร่ายน้ำจืดที่สะอาดที่สุด ทุกคนดูไหมว่าเขามีบ่อบำบัดนะคะ เกี่ยวกับน้ำให้มันไหลอยู่ตลอดเวลาด้วยทุกคน ตอนนี้นักศึกษากำลังเดินเข้าไปแล้วนะ เพื่อจะไปชมบ่อเตาจ้า แต่ทุกคนรู้ไหมว่าตรงบ่อเตาเขามีเม็ดกาแฟแบบนี้ด้วยนะ โอ้โห คือพีคมาก เพราะเราเป็นคนที่ชอบกาแฟอยู่แล้วไงคะทุกคน ไปเจอเม็ดแบบนี้คือดีมากอะนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยนะคะ บ่อเตาเป็นแบบนี้เลยจ้า ภาพด้านบนเป็นภาพที่เขาเอาน้ำออก และภาพด้านล่าง เป็นภาพที่พักเตาจ้า ทุกคนค่ะ พอเก็บมาแล้วนะคะ ป้าเขาก็จะทำการล้างเตาแบบนี้นะ ให้มันสะอาด ทุกคนเตาหรือว่าสาหร่ายน้ำจืดนะคะ มีสารอาหารที่เรียกว่าคลอโรฟิลล์เยอะมาก ส่วนใหญ่เขาจะล้างแล้วเขาจะไปกินแบบดิบๆเลยนะ ไปกินกับน้ำพริกนะคะ หรือบางคนเอาไปตำเตา ตำเตาใส่น้ำปูเสริมแคลเซียมด้วยจ้า เอามาล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แบบนี้ เอาเศษดิน เศษหิน เศษไม้ออกจ้ะ เพื่อที่จะห่อใบตองขาย แล้วรู้ไหมว่าขายเท่าไหร่ ขายเพียงห่อละ 20 บาทเองนะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่า เตาถ้าเขาเอาไปตากแห้งแล้วอ่ะ เตาประเภทนี้จะขายกิโลกรัมละ 400 บาทจ้ะ คุณป้าเขาบอกว่าเขาเอาไปชงกินกับน้ำอุ่นทุกวันเลยนะ ทำให้สุขภาพเขาแข็งแรงคือมีคลอโรฟิลล์แบบนี้เลย ใครสนใจพิกัดที่บ่อเตา บ้านนาคูหาอำเภอเมืองจังหวัดแพร่จ้า